อืม
หนองบัวเนี่ยเลยเลยวิไลนี่ไปหน่อย
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะ มันมันเยอะเหลือเกินอยู่บนเนินเลยเขาไปทำไร่อ้อยทำอะไรแล้วก็เจอ
อ๋อค่ะ เออมันก็เจอพวกนี้เยอะอื
เป็นร้อยเลยนะ เป็นร้อยเลยแล้วเจอหินลับแล้วเจอที่ไอ้ไอ้ฝานที่เขากระเทาะ
มค่ะ อืม
แล้วมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้
อืม อืม
ลูกปัดก็มีบ้างเป็นลูกปัดดินหรืออะไรอ่ะเนี่ย
อืม อืม นอกจากเจอไอ้ลักษณะของขวานหินกระเทาะที่ที่เราเจอ
นะ นะครับ
เจอลูกปัดด้วยเนี่ยเอ่อ
ครับ
บริเวณตรงที่เราเจอเหล่านี้เนี่ย มันมี เอ่อ เป็นแหล่งฝังศพด้วยไหมคะ หรือว่ายังไง
ครับครับใช่ อ่า ที่ เขาขุดเพื่อระบายน้ำออกจากจอมบึงพอดีไอ้ไอ้เขาไปขุดตรงไอ้ที่มีอะไรขายขายรถอยู่เวลาเนี้ยปากบึงตรงนั้นมันเนินสูงจากอันนั้นเขาก็ไปเจอ
อือฮึ อืม
เจอไอ้หลุมฝังศพ ไอ้ครั้งที่สองที่มีไอ้พวก
อืม อืม
หม้อไหอะไร
อื
อยู่แล้วมีลูกปัด
ม ๆ ๆ
แล้วมีพวกไอ้
อืม
ไอ้ของเป็น เหมือนที่ดอนตาเพชรเลย
อ
เนี่ยเจอพวก
ืม
พวกไอ้กำไล
กำไลสำริดนะคะ
กำไลนี่มีกระดูก
มีกระดูก
คือมัน เอ่อ เอ่อตายครั้งแรกเอาไปฝังที่ก่อนแล้วก็ขุดมามาฝังรวมๆเป็นตระกูลอะไรแบบนั้น
โอ้ค่ะ
พวกลูกปัดก็เจออย่างนี้เลย
โอ้ ค่ะ เป็นพื้นที่ใหญ่ไหมคะ ที่เจอแหล่ง แหล่งฝังศพ
ไอ้ที่เขาเขาขุดร่องลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
เออค่ะ
ก็เจอบนเนินนั้นน่ะ
เออ เป็นเนินเนินนั้น
เนินนั้นเป็นเป็นเป็นแค่เป็นป่าช้า
เป็น เออค่ะ
แสดงว่าเป็น เป็นชุมชนนี้ตระกูลนี้หรืออะไรก็
อืม ค่ะ
ก็ก็อยู่บนเนินนั่นเลยเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
ที่เจอ เจอ ไอ้หินไอ้ ไอ้เครื่องมืออะไรไอ้ฝานหินเก่า
ขวานหิน ค่ะ
หินกลางหรืออะไรที่มันก็อยู่บนเนินเหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืม
พอไปถึงสมัยเหล็กตอนปลายสมัยทวาก็อยู่บนเนินเหมือนกันเพราะนั้นที่นี่จะเจอ
ค่ะ
เป็นแบบของไอ้ ของดองซอนของอะไรเป็นลาย
อื ม เป็นลาย
ลายก้นหอยลายเชือก ลายถักเปียลายอะไรพวกนี้
อืม อืม
ที่เจอเป็นอย่างนี้นะ ที่เป็นก้อนกำปั้นแล้วเห็นผิวอะไรเนี่ยนะ แล้วมาเจออย่างนี้อย่างนี้เหมือนทางใต้เลย
อืม อ
ที่อาจารืย์พรชัยสุจิต
ม อาไปขุดค้น
ไป ไปขุดแถวเนี้ยมันเหมือนเลยฝานหินอย่างนี้ลักษณะคล้ายกันก็แสดงว่ามันถึงกันอ่ะเนี่ยบางอันใหญ่
อืม
ไม่น่าเชื่อใหญ่อย่างนี้เลยเนี่ยจากอันนี้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ไม่นะก็มันบอกถึงไอ้พัฒนาการ มันทำให้บางเข้าเรื่อยมีที่จับมีบาอะไร
อืม มีบ่า
แบนแบนในรูปลักษณะแบนเข้าเรื่อยแล้ว
ค่ะ
แล้วมาขัดฝน
ค่ะ
ขัดฝนที่ปลาย จนสุดท้ายเนี่ยไปเจอหลักฐานจากไอ้หินกระเทาะแบนเข้ามาลักษณะหินเนี่ยแล้วก็
อืม อืม
มันกลายเป็นไอ้เรียกฝานหิน
มีบ่า
ฝานหินขัดเนี่ยมาขัดเรียบ
อืม อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยแล้วหินอย่างนี้ก็เจอที่ปากบึงดุก่อนที่จะเป็นสมัยโลหะตอนปลายและก่อนที่จะเป็นสมัยทวารแหละ
อืม
สุวรรณภูมิเชื่อมกับไอ้ไอ้วัดอรัญญิกทุ่งอรัญญิกอะไรก็แสดงว่า จากที่ที่ราบสูงภูเขาลูกโดดอะไรแล้วก็มาลงที่ต่ำเรื่อยๆจากอันนี้ก็ลงไปอะไรที่
อืม
ปากน้ำแม่น้ำอะไรทำนองนี้เพราะเจอเปลือกหอยแครงที่นี่ด้วยที่ช่างตำพานว่า
แม่กลองอืม อืม อืมอืม
เจอเหรียญอีแปะ
เหรียญจีน
ก็แสดงเขาติดต่อกันแล้วเจอพวกลูกปัด
อืม
เจอพวกไอ้ต่างหูอะไร
อืมค่ะ
ก็แสดงว่า ที่นี่ก็ เอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกันจึงได้พวกนี้มาชาวบ้านไปทำไร่บนนั้นน่ะเสร็จแล้วไปขุดเจอโอ่งใบใหญ่ข้างในนี่ใส่นี่เต็มเลยเป็นสีเหลืองมากส่วนใหญ่
อืม อืม เป็นสีเหลือง
ฮะเจอไหเจออะไร
อืม
เจอไอ้ไอ้ที่เบี้ยอะไรที่เด็กเล่นโดนกันเป็นลายเมฆ
อื ม อืม
ลายพันธุษาลายอะไรที่แก่ๆเริ่มสมัยทวารนะ
อืม อ๋อค่ะ
นะที่นี่ก็แสดงว่าอยู่อยู่มาจนถึง
อยู่มาพัฒนาการมาเรื่อย
ทวารนี่เป็นสมัยโลหะของจีนก็เจอพวกนี้
อืม
พวกไอ้สมัยซ่องพวกเครื่องชิงไปอะไร
ค่ะ อืม
ซ่องเหนือซ่องใต้อะไรเนี่ยก็แสดงว่า
อืม
พวกนี้มีแลกเปลี่ยนเอาของพื้นเมืองที่นี่ไปแลกแล้วมีของพวกนี้มาอะไรทำนองนั้น
อืม อืม อืม
เหมือนแถวดอนตะเพชรแถวเขาจมูกที่นี่ที่เจอขันสำริดกับดอนตะเพชรอะไรเนี่ยแสดงพวกนี้ต้องมาทางทวาย
อืม อืม
ทวายมาที่นี่เขาจมูกที่นี่ เมื่อก่อนมันเป็นภูเขาเนี่ยเป็นเป็นซับซ้อนมันไม่น่าจะมีชุมชนอะไรแต่ไม่มีมีเป็นห้วยเป็นอะไรเป็นคล้าย
อืม อืม
อ่าเป็นเป็นผู้หญิงนอนอยู่มองเห็นแต่จมูกกับผมเนี่ยกะเหรี่ยงเขาเรียกคูหลองจาโบ้คูหลองหมายว่าอ่าภูเขาจาโบ้จมูกอะไร
อืม
ตอนนี้ห้วยที่ลงน่ะ มีกะเหรี่ยงไปทำสวนภูอยู่เขาเรียกสวนภูนายเป๊ะดูแผนที่เก่าๆ
อืม อืม
สวนภูนายเป๊ะ
อือฮึ
ก็ถามว่าที่เขาเจอของเนี่ยเจอ
อืม
เขาเจออย่างนี้เลย เขาเอาเอารูปไปให้เขาดูนะ
อืม
ที่ที่บ้านคาอะไรเนี่ยเขาเจอรูปอย่างเงี้ยเหมือนกับที่ดอนตาเพชรเลย
อืม อืม ตาเพชรเลย
ฮะ เขาบอกอ้าวแล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เก็บไว้ ฮะ
อืม
มีแต่ลูกชายเขาไปมาเรียนที่โคราชนี่เขาเอาเอาขันเนี่ยสำริดมาให้ที่นี่จึงรู้ฮือฮากันอยู่อะไรก็แสดงว่ามันเหมือนกันหมดเลย
อืม อืม
อ่าก็เวอร์เขาตามมาดูอะไรเป็นขัน
อืมค่ะ
ตอนหลังมาเยอะพวกญี่ปุ่นพวกอะไรมามันเจอเป็นเศษเล็กๆ
อาจารย์คะแล้วแล้วอย่างอย่างที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยนะคะที่ว่ามันเจอกระจัดกระจายมากเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
เอ่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมีจุดตรงไหนที่เป็นแหล่งใหญ่แหล่งใหญ่ที่มีการเจอเยอะเจอเยอะแล้วก็อาจารย์คิดว่ามันมีความสำคัญกับพื้นที่มันจะเจอบนในเขตตะพักสูงหรือว่ามันจะลงมาแถบแถบบึงแล้วหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ที่เจออยู่ต่อเนื่องกันมาหลายยุคก็ที่
อ่า ค่ะ
ที่หนองบัว ที่หนองบัวนี่ เจอเจอไอ้ ไอ้หินกระเทาะเก่าสมัยหินเก่านะหินกลางตอนปลายแล้วแล้วต่อเนื่องเป็นไอ้หินใหม่
อืม
เสร็จแล้วที่นี่
อืม
มันได้รับอิทธิพลจากทางใต้ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยเหล็กเนี่ย
อืม
พากอบเวอร์ไปดูเขาจะขุดขุดก็ไปเจอท่ออะไรไอ้ปั๊มลมที่ที่ที่ตะกันเลยเยอะเลยเขาถามว่าแล้วเขาทำถลุงยังไงก็ชี้เขาดูเนี่ยมันมีร่องรอยไอ้ไอ้กอลวกเนี่ยมันมีทำเป็นล้อมๆอย่างเงี้ยหิน
แต่กันนะคะ อืม
อ่าหินเสร็จแล้วตรงกลางครับมันเป็นเบ้าหลอมแล้วเขาทำเป็นรางให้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 เหล็กนี่มันไหลออกมา
อืม อืม อืมอืม
ก็ไปเจอเจอเยอะขี้
อืม
ที่ตะกันอยู่ริมริมบึงเลยแสดงที่นั่นอยู่ตั้งแต่หินเก่า หินใหม่มาสมัย หาเนี่ยสมัยเหล็ก เหล็กเหล็ก มันก็เข้าสมัยสุวรรณภูมิแล้วแต่พอจากที่นี่ก็หยุด
ค่ะ
ไม่เห็นอะไรแต่ไปฝั่งตรงข้าม
ไปฝั่งตรงข้ามเลยอืม
ฝั่งตรงข้ามจะไป ชัดหนองคา
อืม
ก็ จะเจอไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้ลูกปัดที่เมื่อกี้สีเหลืองอะ
อืม
ฝั่งตรงข้าม
อืม
แสดงว่าสมัยโลหะตอนปลาย ไปเริ่มที่นั่นจากที่นั่นอยู่ต่อเนื่อง เป็นสมัยโลหะ เข้าสมัยทวาเพราะเจอ
อืม
เจอไอ้เหรียญอีแปะเจอเปลือกหอยแครง
อืม
เจอไอ้ตุ้มหู
อืม
เจออะไรต่ออะไรที่นั่น
อืม
เสร็จแล้วจากที่นั่นแหละ ซึ่งเป็นเนินเนี่ยมองไป มันจะมีเขาอยู่เขาเรียกเขาสัมปแจ สัมปันแจ มันเป็นภาษาโซ่อะลาวโซ่เขาจากปากท่อเข้ามาอยู่ที่นี่
อืม อืม
เออสัมแจใส่ ไอ้เมื่อก่อนประแจจีนอะไรที่
อืมอืม
นะ สัมแจสัมแจสัมปแจ เขาสัมปแจนั่นมีถ้ำ และเจอเอ่อเจอพระ
พระพิมพ์เหรอคะ
ผมก็ไปดูก็ด้วยเขาขุด
อ่า
เนี่ยอันนี้ซุ้มอะไรแบบของอินเดียที่เจอทั่วไปก่อนเนี่ยเจอทั่วไปที่
อ่า
ที่ลาดลีที่วัดมหาธาตุก็เจอที่ไหนที่วัดนาลีก็เจอก็แสดงว่าอันเนี้ยมันมีแบบเข้าปั๊บแบบ
อืม
และเป็นส่วนใหญ่เป็น อ่าเป็นดินไม่ได้ดินเผาดินแห้งจนมาสมัยไอ้ลพบุรีก็แสดงว่าอยู่ต่อเนื่อง อยู่ต่อเนื่องจนถึงลพบุรีหลังจากนั้น ไม่เจอก็แสดงว่า มันล้างไปเพราะว่าที่ถ้ำลันยิกที่เขางู ถ้ำจีนถ้ำจามถ้ำอะไรเนี่ยยังมีคนอยู่ต่อเนื่องมาแล้วอยู่ใกล้กับไอ้โคกพริกโคกพลับโคกอะไรแถวนั้นแถวนี้ก็ นอกจากไม่หาของป่าส่งไปคนก็ไม่อยู่แล้วก็แสดงว่าหมดไป จะมา มาเป็น เส้นทางคนเดินก็สมัยไทยรบพม่า